สิบนินิ้วผมขอประนมขอเชิญเที่ยวชมไทยเบียงสวรรค์นครนายกมังอัตสากันนครนายกมังอัดสาจันขอเชิญเที่ยวกันคืนวันทองถิ่นทองอยู่ของกินถิ่นวัฒนธรรมบูชาพระแกวคุณเมืองบูชาพระเกวคุณเมืองมรดกพุ่งเรืองพุ่งเฟืองสดใสคืิวัน นมชายไรยขอเชิญท่านไปตลาดเมืองเก่าชุมชนคนเผ่าที่วันนครภูเขาวัดถ้ำสวนภูภูเขาวัดถ้ำสวนภูบรรยากาศเลิอดรูเป็นตาสะออนชีวันเดินมาพักผ่อนชีวันเดินมาพักผ่อนเที่ยวชมกันก่อน นาคอนคีรีวันใบเบิ้งเทิงน้ำตกคู่เขาแม่น้ำน้ำแค่ละแม่นี้เรามีของดีรอคอยท่านอยู่สักท่านมาดูหลุดเด้อท่านฮวงสเตสุเทเลื่ายฮวงสเตสุเทเลือ่ายพักผ่อนสบายไหมใครจะใส่ สาวพ่อหญิงตั้งพองสิเสียดไม่หอมชื่อดังพองสิเสียดไม่หอมชื่อดังอร่อยกันเสียจังคนลไม่เชื่อเชิญขึ้นมาชิมของดีบ้านเชิญมาเด้อเด้อเจ้าเชิญมาเด้อเด้อเจ้าชีวันของเฮามีความดีทุกอย่างถืงอว่ามีซาตังที่วันรับตอนขอเชิญทอน